เรื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้เป็นประเด็นที่สั่นสะเทือนทั้งในกัมพูชา ไทย และยังลามไปถึงประเทศอย่างสิงคโปร์ด้วยเลยนะคะ เพราะมันเกี่ยวกับคำพูดของอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา สมเด็จฮุนเซน ที่พูดถึงอดีตผู้นำไทยขุนทักษิณชินวัตรแบบพาดพิงอย่างหนัก แถมยังขู่ว่าถ้าสถานการณ์มันบีบบังคับ ก็พร้อมจะเปิดโปงความลับที่เก็บไว้ด้วยค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วเหมือนการแบล็กเมลชัดๆเลยนะครับ และแน่นอนว่าเรื่องนี้ชาวสิงคโปร์เขาไม่ได้นิ่งเฉยเลย
ใช่ค่ะ แล้วเขาคิดยังไงกันบ้างคะ
เสียงส่วนใหญ่ในสิงคโปร์มองว่าพฤติกรรมของคุณฮุนเซนมันไม่เหมาะสมอย่างแรง บางคนใช้คำแรงมากเลยนะครับ บอกว่าน่ารังเกียจหรือน่าขยะแขยงไปเลย
โห แรงจริง ๆ ค่ะ
เพราะพวกเขามองว่าการที่ผู้นำคนหนึ่งออกมาแบล็กเมลคนอื่น มันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำโดยเด็ดขาด ภาพลักษณ์ของคุณฮุนเซนในสายตาชาวสิงคโปร์ตอนนี้ เรียกได้ว่าแทบไม่เหลือความน่าเชื่อถืออะไรอีกเลย
แล้วสื่อของสิงคโปร์ล่ะคะ เขาให้ความสนใจเรื่องนี้ไหม
ติดตามใกล้ชิดเลยครับ เพราะข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชากำลังกลายเป็นเรื่องใหญ่ และมันก็สะท้อนออกมาชัดว่า พฤติกรรมของผู้นำบางคนอาจทำให้ทั้งภูมิภาคสั่นคลอนได้
จริงค่ะ เพราะผู้นำไม่ควรแสดงออกแบบนี้ แล้วมีคนเสนออะไรที่แรงกว่านี้ไหมคะ
มีเลยครับ มีคนถึงกับเสนอว่า ถึงเวลาที่อาเซียนควรพิจารณาขับกัมพูชาออกจากกลุ่มแล้ว เพราะมองว่าคุณฮุนเซนไม่เคยเล่นตามกติกา แล้วก็ไม่เคยคิดจะสงบเลย
แรงมากเลยนะคะ แล้วมีใครเปรียบเทียบพฤติกรรมของเขาในแง่ไหนบ้าง
มีครับ ชาวสิงคโปร์คนหนึ่งบอกว่า พฤติกรรมของคุณฮุนเซนมันเหมือนคนที่พูดว่า ฉันรู้ความลับของคุณนะ ถ้าคุณไม่ทำตามที่ฉันต้องการ ฉันจะเปิดเผยให้โลกรู้ นั่นคือการขู่แบบเปิดเผยสุดๆ
แล้วเขาตั้งคำถามว่า คนแบบนี้จะมีใครรบเหรอใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เขายังพูดอีกว่าคุณฮุนเซนมีนิสัยชอบแทงข้างหลัง แถมกล้าพูดในสิ่งที่ไร้สาระอีกต่างหาก จนถึงจุดที่ไม่มีใครอยากให้คนแบบนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
แล้วคนกัมพูชาล่ะคะ เขาวิจารณ์ยังไงบ้าง
หลายคนรู้สึกเห็นใจชาวกัมพูชานะครับ ที่ต้องอยู่ภายใต้ผู้นำแบบนี้ บางคนถึงกับย้อนอดีตเลยว่า เมื่อก่อนสิงคโปร์เคยเสนอให้ขับกัมพูชาออกจากอาเซียนแล้ว เพราะมองว่ากัมพูชาเป็นตัวแทนของจีนในการสร้างความวุ่นวายในภูมิภาค
แสดงว่าเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งมีความกังวล แต่มันสะสมมานานใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วพอมาโยงกับสถานการณ์การเมืองไทย บางคนก็วิเคราะห์ว่า การกระทำของคุณฮุนเซนแบบนี้จะยิ่งเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายค้านในไทย อาจนำไปสู่การลงมติไม่ไว้วางใจ หรือหนักกว่านั้นก็อาจเป็นรัฐประหารอีกครั้ง
ฟังแล้วน่ากังวลนะคะ ดูเหมือนมันจะไม่ใช่แค่เรื่องภายในกัมพูชาอย่างเดียวแล้ว
ใช่ครับ เพราะตอนนี้ผู้นำกัมพูชารวมถึง IO ที่เผยแพร่ข้อมูลต่างๆ ก็ยังคงเย้ายุและโจมตีฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง จนชาวสิงคโปร์บางคนพูดเลยว่า ประเทศไทยกับกัมพูชาเหมือนกำลังจงใจสร้างความขัดแย้งกันจริงๆ
แต่ว่าตอนนี้คุณฮุนเซนไม่ได้เป็นนายกแล้วใช่ไหมคะ คำพูดของเขายังมีน้ำหนักอยู่ไหม
ดีมากครับ มีคนชี้ให้เห็นในแวดวงการทูตว่า แม้เขาจะพูดอะไรออกมา แต่เพราะเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งทางการแล้วคำพูดของเขาจึงไม่ถือเป็นคำพูดในนามรัฐบาลกัมพูชา เพราะเขาไม่ดำรงตำแหน่งใดเลยในตอนนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็พูดได้ตามใจ ไม่ได้มีผลผูกพันอะไร
ใช่ครับ แต่ถึงอย่างนั้นหลายคนก็ยังออกมาวิจารณ์ตรงๆว่า คุณฮุนเซนอยู่ในอำนาจมา 40 ปีเต็มแล้ว และช่วงหลังๆ ก็ทำให้เห็นชัดเจนว่าเขาพัวพันกับเรื่องฟอกเงินอย่างหนัก
ฟังดูแล้วเรื่องนี้มันไม่จบแค่ความขัดแย้งระหว่างบุคคลแล้วนะคะ
แน่นอนครับ มีคนถึงขั้นพูดถึงศาลโลกหรือ ICJ ด้วย บอกว่าไทยกับกัมพูชาควรยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้แล้ว เพราะโจรทุกคนกลัวกฎหมาย
แล้วก็มีบางคนตั้งคำถามใช่ไหมคะ ว่าจากเรื่องพิพาทชายแดน กลายมาเป็นเรื่องฟอกเงินกับดูหมิ่นกันได้ยังไง
ใช่เลยครับ คนเขางงไปหมดแล้วว่าเรื่องมันบานปลายขนาดนี้ได้ยังไง บางคนบอกเลยว่าคุณฮุนเซนไม่มีอะไรจะพูดแล้วหรือไง แถมยังมองว่าเขาชอบทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ตลอด
มีใครพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวที่โยงกับการเมืองบ้างไหมคะ
มีครับ มีคนบอกว่าเรื่องนี้ชัดเจนมากเลยว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวมีอิทธิพลกับทิศทางการเมืองอย่างแรง เขาบอกว่าเวลาไม่ลงรอยกันก็แทงข้างหลังกันง่ายๆ กลายเป็นเรื่องแฉกันไปแฉกันมา ไม่มีใครจริงใจเลย
ฟังแล้ววงการการเมืองมันช่างเปราะบางจริง ๆ เลยค่ะ
ครับ และมีความเห็นลึกๆอีกว่าฮุนเซนวางแผนเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยคุณทักษิณแพ้เลือกตั้งแล้ว ทุกอย่างที่พูดออกมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่วางเกมไว้ล่วงหน้าเลย
แล้วคุณทักษิณเองก็อาจไม่รู้ตัวว่าตัวเองหลงเข้าไปในกับดัก
ใช่ครับ แล้วบทสนทนาที่เขาเคยมีร่วมกับคุณแพทองธาร ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้เลยด้วยซ้ำ
แล้วคนสิงคโปร์ตอนนี้คุณฮุนเซนเป็นยังไงบ้างคะ
เละเลยครับ บางคนเย้ยว่าแทงข้างหลังได้ตลกมาก พวกเขาบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องการเมืองอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นละครครอบครัวไปแล้ว
เหมือนคนสิงคโปร์มองว่าครอบครัวชินวัตรไม่ควรเชื่อเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลายคนบอกว่าในทางการเมืองไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวร แล้วใครจะสนล่ะว่าคุณฮุนเซนจะพูดถึงใคร ในเมื่อคนที่เขาพูดถึงก็ไม่ใช่นายกไทยแล้ว
แล้วคนที่วิเคราะห์ว่าทำไมเขาต้องยุ่งกับการเมืองไทยล่ะคะ
มีครับ เขาวิเคราะห์ว่าเพราะนโยบายของไทยเริ่มกระทบผลประโยชน์ของฮุนเซน เช่น Entertainment การจำกัดวิชาชีพ หรือแม้แต่กัญชาทางการแพทย์ ฮุนเซนเลยต้องเข้ามายุ่งเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง
แล้วมีใครพูดถึงคุณฮุนเซนในแง่ของผู้นำประเทศไหม
มีครับ บอกว่าเขาเหมือนอันธพาลเป็นเผด็จการชรา บางคนถึงก็บอกว่าควรไปพบจิตแพทย์ด่วนเลย แล้วก็พาดพิงถึงกัมพูชา เมียนมาลาว ว่าล้าหลังเพราะผู้นำโกง
แล้วสุดท้ายชาวสิงคโปร์มองยังไงคะ
พวกเขาสรุปเลยครับว่าฮุนเซนคือคนทรยศต่อประชาชน มิตรสหายและพันธมิตรทั้งหมด พวกเขาเตือนว่าใครก็ตามที่เคยคุยกับเขา หรือแม้แต่คนกัมพูชาเองต้องระวังให้มาก
สรุปแล้วนี่คือบทเรียนเลยนะคะ ว่าอย่าไปเปิดเผยความลับกับนักการเมือง
ใช่เลยครับ และความเห็นสุดท้ายก็บอกว่า ฮุนเซนเป็นผู้นำที่น่ากลัว และไม่มีอะไรให้น่าภาคภูมิใจเลยแม้แต่น้อย
ฟังดูแล้วเรื่องนี้มันลึกกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ดราม่าระหว่างบุคคล แต่ลามไปถึงระดับภูมิภาค
ใช่ครับ และมันสะท้อนให้เห็นว่า พฤติกรรมของผู้นำคนเดียว สามารถทำให้เกิดแรงสะเทือนทางการเมือง ความมั่นคง และความไว้วางใจระหว่างประเทศได้ขนาดไหน
นี่คือทั้งหมดของประเด็นร้อนในตอนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์หรือแชร์มุมมองมาทางเพจเราด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับการเจาะลึกอีกประเด็นสำคัญในอาเซียนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama Podcast